ป้ายเขาเขียนว่าไง ป้ายเขาบอกว่า กรุงเทพมหานครวนกลับครับ 1,125 กิโล บ้านห้วยคลั่ง ไปนี่อีก 15 กิโลเมตร เดินทางมาถึงแล้วครับผมออฟโรดคันแรกครับผม 13:20 นาทีครับ บุญของเรามาถึงแล้ว ตบมือครับตบมือครับตบมือให้กับคนขี่รถคันนี้หน่อย บุญของพี่น้องนะครับ ที่ร่วมออมเงินมาณเวลานี้ ผมเอาของ ขึ้นมาถึงไปที่เรียบร้อยนะครับ ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขา แม่ฟ้าหลวงบ้านห้วยครั่งนะครับ หมู่ที่ 5 ตำบลนาเกียนอำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ เราอยู่ที่อมก๋อย ไป ลุย เจอกันครับ จุดหมายของเรา ขึ้นไปอีก 70 กิโลครับ
ใจหมู่ชน ให้คนยากไร้เช่นฉัน ขอน้ำใจของท่าน ฉโลม
โรงเรียน บ้านใบหนา โรงเรียน บ้านผีปานเหนือ โรงเรียนบ้านผีปานใต้ โอ้ เป็นไงพี่อารมณ์ สนุกเนาะ ครั้งแรกเลย สนุกเลย ไปค่อยๆไปครับผม ตามทางไปเลย ใกล้จะถึงกันแล้ว สายลุยทุกท่าน นี่แหละครับผม สองถังนี่มาอยู่ในป่านี่ โอ้โห มันเป็นอะไรที่สุดยอดอะ วันนี้ผมต้อมกระชดำนะครับ ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้ร่วมทริป นะครับ แล้วก็ เราได้มีส่วนในการออมเงินด้วยนะครับที่ดูเส้นทางลง นะครับ เงินที่พวกท่านออมมา เราเอามาซื้อของ เหมือนที่ท่านเห็นอะ ที่ดูดิ ตอนนี้เราเข้าบ้านอะไร เราเข้าบ้านใบนานะครับ นาเกียนอมก๋อยเลยนะครับ บ้านใบนานาเกียนอม ดีใจครับ ดีใจชุดเอดูโรของเราอยู่ตรงนี้นะครับ และนี่นะครับคือบุญของพวกท่านที่ออมเงินกันมานะครับ เดี๋ยวเราจะมีออฟโรดตามกันมาอีก 3 คัน ซึ่งกำลังไต่มาจากตรงโน้นนะครับ
ขอแสงจันทร์ส่องฟ้า ส่องมา
เราใกล้จะถึงแล้วนะครับเราใกล้จะถึงกันแล้ว ตามป้ายพี่ตามป้ายนี่ครับศศช.บ้านห้วยครั่งเลี้ยวขวาไป เราใกล้จะถึงกันแล้วนะครับ อีกประมาณ10 กว่ากิโล แต่เหลืออีกแค่15 กิโล อีก15 กิโลเราจะถึงแล้ว ระวังโคลนเนอะ ด้านหน้า มีออฟโรดเล็กน้อย มาครับผมเป็นกำลังใจให้กับชุดออฟโรดนะครับอีกประมาณ4 คันที่กำลังเดินทางมานะครับ กำลังมานี่แหละครับ นี่แหละครับผมคือการทำบุญในสไตล์ของพวกเรานะครับ ออฟโรดคันที่2เดินทางขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม สลับการขนของทุกอย่าง ขึ้นมาแล้วนะครับผมออฟโรด
โฟดำเฮ้ย
นะครับตอนนี้เดินทางมากันแล้วนะครับกับอุปกรณ์ที่เราขนกันขึ้นมา ขอบคุณครับผม ขอบคุณเจ้าของรถนะครับ ที่เสียสละรถนะครับเสียสละน้ำมันด้วยนะครับ ขับรถแบกกันขึ้นมา ขอบคุณ FC ของ TKD Enduro Thailand ขอบคุณพี่น้องผมนะครับจากทั่วฟ้าเมืองไทยที่สำคัญ ขาดไม่ได้เลยครับผม นี่ครับที่ขาดไม่ได้เลยคือแท้งน้ำครับ มาแล้ว ขึ้นมาแล้วนะครับผม นี่คือบุญของพวกเรานะครับพี่ไม่มีพวกเขา ของเหล่านี้ก็ขึ้นมาไม่ถึงนะครับ เพราะต้องใช้รถนะครับประเภทนี้แบกขึ้นมาด้วย สุดครับผมถือว่าเป็นการทำกิจกรรมทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ของเราอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ต้อมกระชายดำมีโอกาสนะครับได้เดินทางร่วมทริปอีกแล้วนะครับแล้วก็ในนามของ TKD Enduro Thailand ครับพี่น้องผมที่ร่วมเงินกันนะครับซื้อของต่างๆนู่นนะครับของเอาลงละ ก็เป็นอะไรที่มีความสุขนะครับ นี่ครับ ผมขอเก็บคลิปนี้เอาไว้นะครับ ให้กับพี่น้องผมที่กดติดตามผมนะครับในสังกัดของ TKD Enduro Thailand นะครับไม่ว่าพี่น้อง จากทางเหนือภาคกลางอีสานภาคใต้นะครับที่โอนตังมานะครับวันนี้บุญของท่านที่ท่านร่วมทำบุญกับพวกผมวันนี้ ทุกอย่างที่ผมเอาไปซื้อมา ตอนนี้ขึ้นมาถึงศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านห้วยข้างนะครับ นาเกียนอมก๋อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่
สายลมหนาวพัดโบกโบย
บุญของท่าน
ผิวดูแล้วสวยใส
ที่ทำพร้อมกับผม
ใส เย็นลมเย็นไหวไหว
บุญของท่านเดินทางมาถึงจุดหมายแล้วครับ
สวยงาม
กับการเดินทางในวันนี้ เราออก
บ้านอยู่ไกลธุระ
เดินทางจากตัวเมืองเชียงใหม่ตี
กัน
5ครับ
ดารโรงเรียนอยู่หลังเขามีแต่เราพวกเรา
ตี 5แล้วตอนนี้ 13:20 น. ของทุกอย่างขึ้นมาถึงเป็นที่เรียบร้อย
ไม่มีใคร
เก็บความภูมิใจเอาไว้ครับผม อีกหนึ่งครั้งนะครับ กับการทำบุญของพวกเรา ในสังกัด TKD Enduro Thailand นะครับ เราร่วมทำกับชุดของห้วยทราย Enduro นะครับ ซึ่งผมก็ได้รับ ประสานงานมานะครับ ทั้งอาจารย์อดุลนะครับ แล้วก็กับต๊อกกี้เขานะครับ นี่ครับความภาคภูมิใจของเราอีกหนึ่งงานครับ ขอบคุณ FC ของผม ขอบคุณ FC ของ TKD Enduro Thailand ขอบคุณ FC ของผมทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ ที่ช่วยกันออมเงินมานะครับ สนับสนุนในการทำกิจกรรมในครั้งนี้ ขอบคุณชื่อของห้วย ทราย Enduro นะครับ แล้วก็พี่น้องออฟโรด ทำการส่งมอบนะครับผม
โรงเรียนของหนู
นี่แหละครับ กิจกรรมดีๆครับ
อยู่ไกลไกลไกล
เงินของเราทั้งนั้นนะครับ
อยากให้
พี่น้อง เงินของเราทั้งนั้นเลยนะครับ
บุญคุณพรำ
ที่เรา ช่วยกัน แล้วก็ตอนนี้บุญของท่านได้ขึ้นมาอยู่บนยอดดอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เก็บบรรยากาศไว้นะครับผม โรงเรียนที่อยู่กลางหุบเขาไม่มีไฟฟ้า ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีนะครับ นี่ครับเอาขึ้นมาแล้วนะครับผม ขอบคุณพี่น้องมากๆครับทำการส่งมอบนะครับ ได้ไปแล้วนะครับ